มื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามแนวทางของน้าจอยนะคะน้าจอยแนวทางของเพิ่นน้องคาดฝากมาลงเขา5445นะคะ ออกลาวนะคะมื้อนี้น้องคาดฝากเลขมาลงอีกแล้ว3ตัวหางเดียวนะคะ ของน้าจอย2ตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ตัดอ้อยอยู่บ่น้าจอย
มาค่ะ
มื้อนั่นไปสัมภาษณ์น้าจอยอยู่ป่าอ้อยพูนไห้พุ่นเด้อค่ะบ่แม่นไห้นี่ แนวทางของน้าจอยมี79กับ19แต่ว่าน้องคาดฝากเลขมาลง574ตัดให้57 54 74นะคะ เลขออก5445นะคะ เลขออก45 845ข้างบนข้างล่างออก38นะคะ FC เพิ่นก็ฝากค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟมาให้น้าจอยอยู่ประมาณ6ท่านนนทิยาจะบ่อ่านเด้อค่ะเดี๋ยวสิเอารายชื่อให้น้าจอยเบิ่งผู้ละ100ผู้ละ200รวมแล้วเป็นเงิน900เอาให้1,000ไปเลย ขอบคุณเพิ่นแน่
ขอบคุณค่ะ ขอให้สุขๆหมานๆนำกันอีกเด้อค่ะ
อันเงิน900นี่ค่ะมันตัดอ้อยสิว่า3มื้อเพิ่นสิจังสิได้ <laughs> นะคะรายชื่อนะคะชื่อเพิ่น อันเทิงๆนี่รอบแรกที่ข่อยมอบอยู่ป้านั่นอันข้างล่างน่ะเป็นรอบนี้
ค่ะ
อันคนละรอบเด้
ค่ะ
ทั้งเทิงนี่เป็นเลข61ทั้งใต้น่ะเป็นเลข 54เขาทั้งไทยของแม่เขาไทยของลูกเขาลาวแล้วงวดนี้มื้อนี้มันเป็นวันพุธเนาะฝันไป
ค่ะ อืม มีแต่
แนวทางของน้าจอยไปได้ทั้งไทยทั้งลาว
ลูก มีลูกชาย
ฮะน้องคาดฝากมาลงบ่
ค่ะ
มื้อนี้น้องคาดไปโรงเรียนเนาะ
ค่ะ
เพิ่นฝันว่าจั่งใดเพิ่นเว้าบ่
เพิ่นบ่เว้า เพิ่นมีแต่บอกตัวเลขไว้เลย แล้วก็ไปโรงเรียน ตั้งแต่เช้าๆพู้น <chuckles>
มื้อเช้าไปส่งหลานอยู่เด้ก็บ่พ้อน้องคาดก็บ่ได้เจอกัน คือได้ยินข่าวว่าเจ้าตัดอ้อยกับเมียเจ้าย่างเมียเจ้าไปเจอหยังก่อ
เจอผีหลอก
เว้าช็อตเด็ดให้ FC ฟังแหน่
ไปเจอย่างมันเป็นปราสาทเนาะ ก็เลยย่างผ่าปราสาทเมียนั่นล่ะ บาดนี้บ่มีลมจักเม็ดเลย
ตัดอ้อยป่าใด
ร้อยปานนี้ล่ะ ก็เลยย่างลงไปเอารถ
เอา
รถอยู่อั่นนาข้างล่างนี่ล่ะ บาดนี้ย่างไปย่างไปลมก็บ่มีพอแอะเลยแหม
จ้า
อันต้นไม้ต้นใหญ่จั่งเบียดกันดังเสียงดังบักคัก
จ้า
บัดนี้แบบคือเราเสียงไม้ดังแล้วแม่นบ่
จะเสียงดังจักหน่อยเด้อค่ะสร้างเพิ่นเฮ็ดงานก็เลยเสียงดังจักหน่อยเนาะบ่เป็นหยังเว้า
บัดทีนี้ก็เลยอั่นย่างไปย่างไปอีกพ้อต้นไม้ต้นใหญ่ใหญ่แม่นบ่ คือคนโยนกระสอบข้าวใหญ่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 เลยลงมาจากปลายไม้
จ้า จ้า
ดังตุ๊บบักแรงเนาะ
แล่นบ่บัดนี้
บ่
<laughs> ถ้าแม่นข้อยถึงป่าลาบ <laughs>
แล่นบ่ได้
คือแล่นบ่ออก
อืม
บ่ย้านซื่อๆบ่เฉยๆหน้าน่ะจอยติดภาษาแล้วชินแล้วเนาะ
แล่นเฉยๆ อันลูกชายน้อยอันฝากเลขฝากมาลง
ลูกชายน้อยลูกชายใหญ่
เออลูกชายใหญ่ลูกชายใหญ่
น้องคาด น้องคาด น้าจอยบ่ฝันแม่นบ่
บ่ฝันแต่ว่า
น้องคาด เอาน้องคาดก้อนเลขน้องคาดตัวใดฝากมาลง
เออ752
ฝากมา752ตัดให้75 72 52
บัดนี้เจ้าของได้เลขอยู่โคกผีหลอกที่บัดนี้
อันเจ้าของได้นี่มันเลขบ่ได้ฝันแมันบ่
แม่นบ่ได้ฝัน
สิมาเลขที่เก้าที่เลขขึ้นอยู่ใบตาลน่ะบ่
บ่ได้ฝันก็เลย ย่างไปเบิ่งอัน ย่างไปเบิ่งหม้องอัน เขาเจ้าตกนั่นล่ะ
ที่ว่ารถลงตุบน่ะ
แม่นก็เลยย่างไปเบิ่ง
ว้ายมีการย่างไปเบิ่งอีกผู้ขานี่แล่นเลยล่ะ
ย่างไปเบิ่งก็เลยว่าเอ้า เบิ่งกันนะบอกเลขข่อยกันนะ คันตกต้นไม้แล้วบอกเลขกันนะเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
จ้า
ย่างไป มีเลขตัวเดียว64เนาะ
64
แม่น
น้าจอยเว้าเป็นหยังคือลมมากคักแต่บัดนี้เอ้า ฮะ กลางวันแสดๆดินี่64ตัวสีใดน้าจอย
เป็นตัวสีแดง
ตัวสีแดง64เลย
แม่น
หวยจะว่าเด้อออกลาว64
<laughs>
ข่อยบ่มีเงินข่อยก็สิหายืมซื้อแล้ว มีส่ำนี้แม่นบ่
แม่นค่ะ
ให้กัน94บ่หรือปล่อยเลย
ปล่อยเลยก็ได้
บ่ต้องกันเนาะ
แม่น
อ้าวพี่น้อง FC กันเอาเองสร้างเพิ่นเฮ็ดงานย้านเสียงดังก็เลยฟ้าวสรุปว่าเลขน้องคาดฝากมางวดที่ผ่านมาของนาคาดกับเขาอยู่4554งวดนี้ฝากมา752ตัดให้75 72 52สำหรับหน้าจอยเลข ขึ้นตัวสีแดงคือ64หางเดียวนะคะ แนวทางของน้าจอยไปได้ทั้งไทยทั้งลาวเป็นหยังคือเฮาคือสัมภาษณ์บ่อยๆ น้าจอยมันไปลาวบางทีลูกเพิ่นไปลาวบางทีน้าจอยก็ไปไทยนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยมื้อนี้เฮาสัมภาษณ์อยู่เป็นวันพุธนะคะ วันพุธวันที่7นะคะ สามารถไปได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะ FC เก่านี่สิรู้ดีแม่นบ่น้าจอย
จ้า
ถ้า FC เก่านี่สิรู้ดีเนาะ ถ้าลาวนี่ก็ไปได้ไทยนี่ก็ไปได้ เพิ่นบ่บอกติว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใดเอาฝากเลขมาลงนี่ลูกชายเจ้า
งวด เบิ่งหั้นก็บ่บอกเดะ มีแต่บอกตัวเลขไว้แล้วก็ไปเลย
อื เป็นซุ่งอีหยังเนาะท่านแม่ทัพเนาะเฮ้ยคิดน้ำไส้แดนโพดว่า
<laughs> บ่ได้เป็นซุ่งยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาบ่มีเวลาคุยกันแต่งตัวไปโรงเรียน
เพิ่นถามบ่ล่ะว่า FC ฝากเงินให้เพิ่นบ่เพิ่นถามบ่
บ่ได้ฝาก อันเลาว่าเลาบ่เลาว่าฝากบ่ฝากก็แล้ว
ก็ให้แม่คือเก่ากันบ่
ก็ให้แม่เลย เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
บ่ได้รำไรเนาะ
บ่
FC เพิ่นก็ว่าฝากให้น้องคาดเด้แต่ว่านนทิยาให้น้าจอยแม่ลูกคู่นี้เพิ่นสิลูกกันเองมันนนทิยาเอาไปให้น้องคาดน้องคาดก็เอาให้แม่เพิ่นคือเก่าเนาะ เวลาเพิ่นอยากได้หยังเพิ่นค่อยมาถามเอาเนาะ
แม่นค่ะ
ลูกเพิ่นก็ดีดี FC ว่าโอ้ยยิ้มใหญ่มาเป็นตาล่อพะนะ <laughs> เว้าน้อยๆยิ้มน้อยๆเว้าหลายแต่เจ้าของช่องนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้สิตัดอ้อยต่อแม่นบ่
แม่นค่ะ
แต่เช้ามื้อนี้ตัดได้จักมัดแล้วเอ้ยจักกองแล้วกองละ5บาทแม่นบ่
ได้20แล้ว
20กองกองละ5บาท เป็นเงินเท่าใดน้องนุ่น20กองกองละ5
5 บาทเหรอ400บ่
ว้าย400ก็ขาดทุนตายตัว
100บ่นุ่น
โอ้แม่น
<laughs>
20กล่องบ่
เออ
20กองกองละ5บาทแหม
ได้เงิน 100บ่นุ่น <laughs>
100 100
สร้างประเทศงานนะคะ เห็นบรรยากาศมีแต่ป่าอ้อยล่ะพี่น้อง
น้อยจักหน่อยก็โล่ง
น้าจอยเพิ่นพักเที่ยงนนทิยาเลยมาขอสัมภาษณ์เพิ่น อ้าวสรุปว่ามีส่ำนี้เนาะน้าจอยเนาะ
ค่ะ
อ้าวขอบคุณน้าจอยหลายๆที่แบ่งปันนะคะให้ FC โชคดีกับแนวทางของน้าจอยนะคะ ให้เพิ่นโชคให้เพิ่นหมานให้เพิ่นถืกทั้งไทยทั้งลาวเด้อ FC ก็พิจารณาเบิ่งนะคะเฮาก็ถ่ายทำให้เป็นแนวทางไปได้ทั้งไทยทั้งลาว ก็ซื้อเพราะเป็นสีสันเด้อค่ะเฮาก็บ่ได้สนับสนุนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง 100% นนทิยาก็ขออวยพรให้ FC โชคดีกับแนวทางของน้าจอยนะคะ หน้าไม่กิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง